สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษลานพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม มื้อนี้มานำเสนอคูโบต้า 40 แรงครับผม LC018DT จดทะเบียนปี 62 ครับผม สภาพพร้อมใส่ตัวรถสีสันเดิม เครื่องเกียร์ดีครับผมยางเดิมๆ ยางหน้าประมาณ 60% ได้ครับผม ยางหลังก็ประมาณ 80% ครับ สีสันเดิมๆมีตำหนิคือ เจ้าของเดิมครับผม ค่อนข้างจะดูแลรถเป็นพิเศษเอาสติกเกอร์ใสมาติดครับผม ถือว่าติดหลายเลยล่ะครับ ติดหลายหม่อง ลอกบ่ออกครับผมแกะบ่ออกข้อดีก็คือ สีเฮ้าบ่ขูดครับผม สีเฮ้าบ่ขูดบ่ถลอก แล้วข้อเสียกับเบิ่ง ติดโดนไปมันก็บ่ค่อยงามครับผม นอกนั้นก็สีสันเดิมครับผม รถบ่ผุครับ ท้ายก็เป็นท้ายเดิมๆครับผมสิ้นล้อบ่เคยแกะทั้งสองฝั่ง ฝาไฮดรอลิกบ่เคยเปิดครับผม ดอกยางใส่กันยาวๆครับ อุปกรณ์ด้านหน้าตาสร้างครับผม ผานหลังผานหาตาสร้างครับ รถเครื่องเกียร์ดีรถบ่เคยตัดทอนเครื่องเดิมรถเกียร์บ่เคยเปิดครับ ขับซีได้ปกติครับ สภาพพร้อมใส่ครับผม เครื่องเกียร์ดีปี62ครับผม ฝากพี่น้องไว้พิจารณาอีกหนึ่งรายการครับผม 40 แรง พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาติดต่อสอบถามได้เด้อครับ เบอร์โทร 0816004753 0816004753 อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษอยู่ในโตบ้านเสียวครับผม บ้านเสียว ตำบลเสียว อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกซับทุกการติดตามครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปบ่เจ็บบ่จน จากใจพีซีแทรกเตอร์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ